สวัสดีค่ะ พบกับ pemikaz อีกแล้วเช่นเคยนะคะ เนี่ยไปโอซาก้ามาผิวแห้งหน้าลอกไปหมดเลย โลชั่นก็เอาไม่อยู่ แถมแดดที่นู่นก็แรงมากๆอีกนะ แน่นอนค่ะว่ากลับมาครั้งนี้การบำรุงต้องมาอย่างเต็ม max แน่นอนค่ะ ซึ่งเป็นมี 2 item นะคะที่จะมาแนะนำค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นงานเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะเลย ถ้าอยากรู้เป็นอะไร เดี๋ยวเป็นจะมาบอกกัน Vitara Aloe Vera Gel นี่เองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนาะเป็นเคย review วิทาร่าไปครั้งหนึ่งเนาะเป็นรุ่น original เนาะตอนนั้นจำได้ว่าไปใช้ที่โซลนะคะโอ้โหดีมากดีอลังการ จนรอบนี้เป็นไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะนางก็มีสูตรใหม่มาให้เล่นถึง 2 สูตรเลยทีเดียว เรามาเริ่มดูที่ Vitara Aloe Vera Cool Plus กันก่อนเลยกันนะคะ โดยน้องรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ปรับสูตรใหม่นะคะ จากรุ่น original นะคะ ให้มีส่วนผสมของแตงกวาสกัดนะคะ ซึ่งทำให้ผิวเราจะชุ่มชื้นได้มากกว่ารุ่นเก่าถึง 2-3 เท่าเลยทีเดียว ระบบฝาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็เปิดออกมาเป็นแบบนี้เอง และเบนขอจะมาลองกับท้องแขนนะจ๊ะ ซึ่งตัวนี้ยังมีความหนืดพอๆกับรุ่นเก่านะคะ แต่ว่าความชุ่มชื้นนี้มาเต็มมากๆเลย ตัวนี้เหมาะกับการใช้งานแบบว่าเราโดนแสงแดดจ้าๆไปออกอีเวนต์แล้วหน้าพัง ไปเล่นสวนสนุกซันโตรินีคาทูเนเวิร์กทะเล ตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆ ซึ่งสามารถใช้ทั้งผิวหน้าและผิวกายนะคะ ซึ่งเป็นขอ test ผิวกายก่อน เดี๋ยวเป็นจะมาทำคู่กันระหว่างน้องอีกรุ่นหนึ่งจ้ะ สำหรับใครที่อยากทาว่านหางจระเข้แต่เป็นคนผิวแพ้ง่ายมากๆ และเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรเหนียวๆเลย ซึ่งวิทาร่าก็มีอีกหนึ่งรุ่นให้แนะนำ Vitara Aloe Vera Plus Panthenol 5% นี้เองค่ะ ซึ่งนางก็เป็นรุ่นปรับสูตรใหม่อีกเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเกลี่ยง่าย ซึมไว และเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายเลยค่ะ โดยขวดจะเป็นขวดสีขาวแบบนี้นะคะ ถ้าหลายๆคนเล่นบ่อยๆเนี่ยเป็นชอบตัวนี้มากที่สุดค่ะ โดยเป็นหยิบไปใช้ที่โอซาก้าด้วยนะคะ ซึ่งได้ผลดีมากๆเลย และเป็นคิดว่าน้องแพนทีนอลตัวนี้เป็นจะใช้ทั้งผิวหน้าและผิวกายในเวลาเดียวกัน ก็คือใช้หลอดเดียว เนื้อเจลก็ไม่ต่างกันมากนะคะ เดี๋ยวทำให้ดู คล้ายๆกันเลย แต่สิ่งที่เป็นรู้สึกได้คือเนื้อเจลเบาบางกว่าอย่างเห็นได้ชัด เวลาเกลี่ย เป็นรู้สึกเลยว่าซึมไปมาก มันไม่เหมือนกับว่านหางจระเข้ทั่วไปที่ทาแล้วรู้สึกว่ามันจะเหนียวหนึบ ตัวนี้คือทาแล้วละมุน ไม่มีกลิ่นจากน้ำหอมสีพาราเบนไม่มีนะคะ ตัวนี้คือเคลมหนักมากบอกเลยว่าใครผิวแพ้ง่ายจริงๆ ที่แบบแพ้ทุกสิ่งอย่างในโลกนี้แพนทีนอลตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ แต่จุดต่างที่เด่นกว่าตัวนี้นะคะ ก็คือไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมพาราเบนนะคะ และไม่มีส่วนผสมของสีนี่เอง ซึ่งแปลว่าตัวนี้ปลอดภัยกว่า ถ้าจะให้เทียบเลย ตัวนี้เอาไว้ทาหน้าดีกว่านะคะ ส่วนตัวนี้เอาไว้ทาตัวดีกว่าค่ะ หรือใครที่เป็นคนที่ไม่แพ้อะไรอยู่แล้ว ก็สามารถทาได้ทั้งตัวทั้งหน้าทั้งหลอดเขียวและหลอดขาวได้เลย มาลองกับหน้าดีกว่า วันนี้หน้าเปลือยให้ทุกคนดูนะคะ เริ่มสีขาวก่อน เปรมจะทาฝั่งนี้นะคะ อย่างแรกคือเปรมทาแล้วรู้สึกแบบผิวมันชุ่มชื้นขึ้นมาเลยจากที่ผิวเป็นแห้งนะ เห็นความแตกต่างไหมคะ ก็คือผิวตรงนี้ชุ่มชื้นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลย เดี๋ยวเปรมก็จะทาน้องตัวคูเจลฝั่งขวาเหมือนกัน รุ่นนี้เปรมจะไม่เกลี่ยเยอะนะ ตัวนี้มันจะเหนียวนิดนึง ถ้าใครอยู่บนดอยอะไรอย่างเงี้ย รุ่นนี้โลดแต่มีกลิ่นน้ำหอมนะจ๊ะ เป็นไงล่ะ ดูจากผิวจากตะกี้ถ้าเทียบกับตอนที่พูดคลิปครั้งแรกนะคะ ผิวแห้งกร้านแต่ตอนนี้ได้ความชุ่มชื้นแบบเต็มแม็กซ์เลยนะคะ ซึ่งเปรมเองขอไปแต่งหน้าก่อนนะคะ โดยมีอะโลเวรา2รุ่นรวมในหน้าเปรมขอแปลงร่างแป๊บนึง ตอนนี้ก็สวยเรียบร้อยนะคะ แต่งหน้าติดทนได้มากๆเลย ตอนแรกเปรมก็ไม่รู้หรอกนะว่าแต่งแล้วมันจะดีขนาดนี้นะคะ โดยทั้ง2รุ่นนี้ก็เหมาะมากๆเลยกับการเป็น makeup base ตอนเช้าและบำรุงในตอนเย็นมากๆเลยค่ะ เอ๊ะแล้ว2รุ่นนี้หาซื้อได้ที่ไหนบ้างนะ ซึ่งสามารถซื้อได้ที่บูธวัตสันหรือร้านขายยาทั่วประเทศเลยนะคะ ซึ่งวิทาร่าหาซื้อง่ายมากๆเลย จริงๆ ลองไปเดินเดี๋ยวหาเจอทั้งหลอดเล็กหลอดใหญ่นะมีครบเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับน้องอะโลเวราทั้ง2รุ่นที่เป็นแนะนำมานะคะ ชอบแบบไหนก็ไปซื้อแบบที่ตัวเองชอบนะคะ ถ้าคนผิวแพ้ง่ายก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะ หรือหากใครแบบว่าไปตากแดดแสบๆมาก็แนะนำตัวนี้ไปเลยเช่นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ตรงนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปอลังการงานสร้างมาให้อีกนะคะ ไปลาดีกว่า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ